ถ้าใครนะครับชอบเล่นเกม LINE Ranger ผสมผสานกับ map แนว Tower Defense และเป็น map ของคนไทยด้วยนะครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายภาพสวยพลาดไม่ได้ละครับกับ Anime Ranger จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มี map ของคนไทยมานำเสนอนะครับเพิ่งปล่อยสดๆวันนี้เลยนั่นเองเนาะ map นั้นก็คือ Anime Ranger นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็น map แนว LINE Ranger ผสมกับ Tower Defense นะครับถ้าใครชอบ map แนวนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถมาลองเล่นได้นะแล้วก็เป็นการสนับสนุน map ของคนไทยด้วยนะครับแอบบอกเล็กๆนะคือ skill หรือเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างจะสวยมากเลยนะเพราะว่าทำมาดีมากเลยนะตรงนี้นะครับ ก็มาเดี๋ยวพี่แจกโค้ดกันเลยละกันนะน้องๆก็น่าจะชอบกันนะครับคงโค้ดเนี่ยเอ่อโค้ดใส่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะ setting อ่านี่ไงครับโค้ดกดตรงนี้นะนะครับโค้ดก็จะมีประมาณ ห้า โค้ดนะครับใส่ตามพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ก็จะแปะไว้ใต้ description หรือว่าคำอธิบายให้ด้วยนะครับโอเคโค้ดแรกนะครับ release นะใส่ไปเลยนะครับโอเคเราก็จะได้ประมาณ ห้าสิบ gem แล้วก็ได้คริสตัลมา สิบ แล้วก็ money อีก สองพันห้าร้อย นะครับอ่ะโค้ดต่อไปนะครับนี่เลย sub to e อะไรสักอย่างนะครับอ่ะใส่ไปนะครับ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะอ่ะนี่นะครับอ่ะนี่เลยนะครับ นี่นะครับใส่โค้ดไปเลย แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้โค้ดช่องพี่เองนะ sub to MAKUNA นั่นเองเอ้ยของจริงนะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับอ่ะนี่เลยนะครับ ใส่ไปแล้วจะได้ สามสิบ gem แล้วก็ได้คริสตัลอีกหนึ่งนั่นเองเนาะอ่ะนะครับเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้คริสตัลพี่ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ครับ gem พี่ก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วนะครับ แล้วก็นะครับถ้าสุ่มก็จะมีตรงนี้จะมี inventory ด้วยนะเอ่อ rarity default mode นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับ อยู่ในเกม สามร้อย หรือว่า หก หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อ่าเซนห้าสิบ Ranger เอ้ยห้าร้อยนะครับห้าร้อย Ranger นะ เล่นในเกมนะครับ สอง ชั่วโมงอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับโค้ดก็อุ้ยค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ summon นะครับอ่ามีตัวระดับ สาม ดาวนะครับ โอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์มียูจิด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะก็อ่ะตรงนี้นะครับเป็น stat นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอ่า LINE Ranger เลยนะ จะมีอัพฐานเลือดนะครับอ่าแล้วก็ G rate อ่าอันนี้คืออะไรพี่ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่น LINE Ranger มานานแล้วนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะ อันนี้คือ G Max อ๋อ อันนี้คืออัตราที่แบบเราได้เงินเร็วขึ้นปะนะครับ ประมาณนั้นปะอันนี้ก็คืออ่า max ของเงินนั่นเองครับ จาก สองร้อยสิบ ก็จะกลายเป็น สามร้อยนั่นเองนะ อัปเกรดได้ด้วยนะครับ พี่ก็จะขออัพทางด้านของ max ก่อนเลยละกัน แล้วก็ G rate อัพได้ไหมนะอัพได้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวพี่จะมี setting นะ ก็มี music อันนี้พี่เปลี่ยนไปละ แล้วก็มี low graphic ด้วยนะครับ เออ ถ้าอะไรแบบคอมกากๆหรือว่ามือถือกากๆนะครับ ก็สามารถใช้นะครับ low graphic ได้นะ เออ แล้วก็พี่ลืมบอกนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี นะครับ แล้วก็มือถือด้วยนะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมี Visual Effect นะครับ มี Blue Team Damage Indicator นะครับ มี Red Team มี Show Unique Model นะครับ แล้วก็มี Player Head จี ยู ไอ นั่นเองเนาะเออถ้าใครต้องการปิดหรือเปิดไหนก็สามารถอ่าเข้ามา Setting ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี Store หรือว่า Shop นะครับอ่ามีซื้อ gem นะครับ แล้วก็ซื้อเงินเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นเซตนะครับก็วิ่งสามเก้าเก้านะครับ ได้ด้านเซเบอร์มียูจิด้วย แล้วก็มีกระสอบทรายเจนอดของเรานี่เองเนาะ แล้วก็ได้ทางด้านของ gem ห้าสิบ ได้เงินอีก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ได้อ่าคริสตัลอีกห้านั่นเองเนาะ เซตสองเฮ้ยอู้เซตนี้น่าจัดมากเลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ได้สุคุนะหรือว่าอึกอ่างของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีทางด้านของโกโจเออโกโจของเรานะครับ แล้วก็มี <laughs> Red Hair นะครับ เออผมแดงแชงคู่ของเรา แล้วก็ได้ gem นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ได้ตังค์อีก เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็คริสตัลอีก ยี่สิบนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วน ยู ไอ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะ ถ้าอยากจะปลดก็ต้อง level up นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มตัวละครให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เล่นนะ เออ นะครับ กด E เพื่อเข้าได้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็มีอีกไหมนะครับ อ่า ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะ นะครับ ตรงนี้จะเป็น unit buff ก็เหมือนกับ อ่า reroll เหมือนกับไทยนั่นแหละครับ อ่ะ อ่า นี่นะครับ อ่า select อ่ะ ไปนะครับ แล้วก็มีอะไรมั่งเอ่ย อู้ นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็โว้ buff ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะมาก มี Hunter Demon Spirit อุ้ย Ultimate buff ลุงไง มี buff ลุงอย่างนี้นะครับ สายเกลือชอบเลย <laughs> สายสุ่มนี่ชอบเลยนะครับแหมเอามาล่อตาล่อใจนะครับ อ่ะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Daily Reward นะ สามารถรับได้ทุกๆหนึ่งวันแน่เลยนะครับ มัน cooldown เพราะว่าพี่เพิ่งรับไปนะครับ ก็มารับได้ทุกๆวันนึงนะเออยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เรามารับได้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะ อ่า ตรงไหนนะ นี่ไง ไปเลยนะครับ สุ่มได้สิบรอบปาขอยูจิ อ่า นี่ไงมาเลย เอ้ายูจิอีกรอบหนึ่งได้ โอ้โห โซโล โซโลอีกแล้ว ยูจินะครับ เอ้ย มันออกจากสอบตัวนี้วะ อ๋อ โอเค ได้โกคูมันครับ อ่ะ อู้ไม่ได้เลยเดนโกคูกับ เออ พี่ลืมชื่อมันว่า ไอ้ปานหมอกอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ปานหมอกดิ ปานวายุนะครับ ลืมชื่อมัน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราได้ยูจิมาแล้ว ไหนวะ อ่า ตัวประกอบของเรานะครับ ยูจิ อ่า แป๊บนึงนะ มันดูตรงไหนวะเนี้ย อ่าฮะ อ๋อ ตรงนี้ปะอ่ะ นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ยูจิ equip เลยนะครับ แล้วก็มี feed ได้ด้วยนะ อ่ะ มาเลย โซโล อ่า อย่าเอาไว้เล่นสักตัวหนึ่งละกันนะครับ โอเค feed ไป เออ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลแปดเรียบร้อยแล้วนะ ก็แม่เดี๋ยวเรามาลองสุ่ม reroll ดูไหมนะครับ น้องๆชอบอยู่แล้วนี่นะครับ พวกกงพวกเกลืออะไรอย่างเงี้ย ไป สิบสี่รอบไป อ่า ได้ rare มา อู้ rare แยะ rare rare epic ก่อสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่นะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์อุ้ย ก็ได้อยู่นะ มี damage สิบหกจุดห้า นะครับ บวก rate ห้าเปอร์เซ็นต์บวก เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ เก๋เดี๋ยวพี่เอาเอ้ย ไม่ใช่ดิ ไหนวะ มันใช่ไหมเนี่ย อ่า น่าจะใช่ปะ Epic อ่า ใช่ใช่ใช่ buff Demon นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เข้ามาที่ Play เลยนะครับ ก็นี้เลยเข้าไปเลยด่านก็จะมีด่านดาวนาเมกใช่ไหมนะครับ น่าจะเป็นด่านแรกอยู่เนาะ เลเวลศูนย์นะครับ ไปสตาร์ทกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่ไง มันตั้งค่าได้นะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก็ยังเวลสองอยู่นะ เออ พี่ลองเล่นไปตาหนึ่งแล้ว มี Infinity Mode ด้วย Permanent คืออะไรอ่ะ อ่า ยังไม่แน่ใจแล้วกัน อ่ะ เล่น story ก่อนเลยแล้วกันครับ ไป เลเวลศูนย์ มี friend นะนี่ อ่า มีตั้งค่าด้วยนะครับ มี hardcore มี boss mode ด้วยเนาะ อ๋อ นี่ไง ปรับระดับได้นะ Easy Normal แล้วก็ Hard แล้วก็มี Nightmare ด้วย โอ้ น่าจะยากครับ เอาแค่ Easy เนี่ยแหละนะครับ ไป Let's go
One minute later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่านะครับ สตาร์ทไปเลย อ่ะ รอเกมสตาร์ทสักครู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ พี่สามารถปล่อยอิตาโรริยูจิได้เลย มา เดินมาเลยนะครับ เลือดห้าร้อยเจ็ดสิบ ไป เดินทางไหนอะ เดินทางนี้นะครับ มันจะเดิน อุ้ยแต่ map นี้นะครับ ไม่มีลูกศรนำทางนะ เออ พี่อยากให้เขาแบบเพิ่มระบบลูกศรนำทางตรงนี้หน่อยนะครับ ก็น่าจะดีเนาะ เออ ก็รอ summon เลย อ่า เดี๋ยวลอง summon โกคูมาดูดีกว่านะครับ อ่ะ ลูฟี่มาเลยอย่างละตัวนะครับ เออ มาดูดิ อุ้ย ค่อนข้างจะเดินช้าอยู่นะครับ ต้องแบบเอาบวก speed อ่ะ เออ ถ้าบวก speed น่าจะดีนะ ไหนขอดูแบบแอนิเมชันของอิตาโดริหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา พระเอกของเราไม่ใช่พระเอกดิตัวประกอบของเรานะครับ อุ้ย Black Flash หรอ ใช้ Black Flash ปะเนี่ย อุ้ยจ้อ มีกี่ท่า น่าจะมีแค่ท่าเดียวนะครับ อุ้ยแต่ damage แรงมากเลยนะ เออ ได้ buff Demon ด้วยแหละครับ นี่เนี่ย โอ้ตัวละทีเลยมาเลยให้ตัวละทีเลยเนี่ยครับ นี่ไง Black Flash ไป อ่ะ เอ้ย ทำไมอิตาโดริกูยืนค้าง <laughs> เดี๋ยวนะ อิตาโดริลูกไม่เดินหน่อยเหรอลูกเอ้ย โอ้โห อย่าบอก อ๋อ เดี๋ยวว่ามอนมันมาหรือเปล่า เออ มันก็เลยเดินอยู่ที่ อ่ะ เดี๋ยว summon มาช่วยนะครับ ก็คล้ายๆกับ LINE Ranger เออ ถ้าใครแบบยังเล่น LINE Ranger อยู่ก็ตามแนวนั้นเลยครับ แล้วก็คล้ายๆแบบผสมให้อารมณ์เหมือน Tower Defense ด้วยนะครับ ไปในตัวเนาะ เออ ซึ่งพี่ก็เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นอนิเมะอีกด้วยนะครับ ทุกคนก็น่าจะชอบนะ เออ พี่ว่าแถมมีอาจารย์โกโจด้วยนะ แต่ต้องแบบเสียตังค์เอานะ ถ้าใครอยากได้อาจารย์โกโจมาทีมนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ใช่ไหม เฮ้ย พี่ว่ามันก็ถูกอยู่นะ เออ นะครับ มาเลยอิตาโดริ อ่ะ เดี๋ยว summon โกคูมามั่งนะครับ ไปใช้ Black Flash โอ้โห ฐานแตกแล้วมั้งเนี่ยนะครับ ตีฐานมัน เออ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอจบนะครับ เราก็จะได้ทางด้านของเงินนะ แล้วก็ทางด้านของ เอ็กซ์ พี มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ item นะครับ เป็นนาเมก Iron นะ ระดับ Uncommon นั่นเองนะครับ ไป แล้วก็ออกกันเลยดีกว่านะ โอเคครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งทางด้านของลิงก์เกมนะครับ แล้วก็ Discord เกมไว้ให้นะครับ ไว้เพื่อแบบอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนคนไทยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นั่นเองเนาะ ส่วนตัวพี่ค่อนข้างจะชอบเลยนะ เออ อาจจะเล่นไป สักพักนึงเลยเอออาจจะเล่นยาวๆเรื่อยนะครับเออถ้าใครอยากเล่นกับพี่ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพี่นั่นเองถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเออพี่ลืมบอกนะครับถ้าคลิปนี้ถึงประมาณห้าสิบไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อนะครับทางด้านของโกโจกับอึ่งอ่างมารีวิวให้ดูนะไอ้แพ็คเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับในแพ็คเนี้ยเออนะครับถ้าใครอยากดูนะก็กดไลค์นะครับช่วยๆกันกดไลค์ถึงห้าสิบไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อมารีวิวให้ดูเลยนะครับว่า skill เป็นยังไงเนาะเออสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.